บอยมึงรู้จักองค์การอะไรไหมไอ้องค์การอะไรนะที่มันรู้จักกับอะไรว่ามนุษย์ต่างดาวอะองค์การอะไรนะ
โอ้โหโครงการซาร่าเหรอ
พาราเซตามอลอะไรสัตว์นั่นมันยาแก้ปวดบ้า
แฟนคลับ Official
โอ้ยคุณสกายใช่ตรงนี้จริงไหมเนี่ย ผมเปิด GPS แป๊บ
ใช่ในแมปก็บอกอยู่นี่
เออว่ะก็ทางนี้นี่หว่าเฮ้ยเดี๋ยวคุณสกาย
อ่ะมันลก
เดี๋ยวข้างหน้า
เกิดอะไรขึ้น
นี่มันฟูลเรนเจอร์เหมือนเราเลยนี่คุณสกายเดี๋ยวนะ
ไอ้ ไอ้ตรงผมก็คุ้น
เฮ้ยเดี๋ยว รอไฟแดง เอ้าบอยยุย
เอ้าดิมเอ้า
มาทำอะไรอ่ะ
เอาอ๋อมาซื้อพอดีมาซื้อก๋วยเตี๋ยวแถวเนี้ยมันอร่อยดีมาส่งของดิถามแปลก
เอ้า
ๆอืม
ๆโอ้โห
มึงก็ทำฟูลเรนเจอร์เหมือนพวกกูสองคนเหรอเอาเหรอโอ้
เออ
เรา
ช่วงนี้หาราย
โห
ไม่เคยเห็นกันเลยเนี่ย
ได้เสริม
เออโควิดเนาะตกงานเอาแล้วก็เอายุยมาด้วยเหรอ
คือกูไม่ได้กลับเองกูอยู่ส่งให้ เสร็จแล้วก็จะไปซีเบื้องเถิงเทิงกันอ่ะ
เอา <laughs> โอเคงั้นกูน่าจะไปส่งของแถวนี้แหละไว้เจอกันแล้วกันมีอะไรก็ทักเฟซมานะ
ไปก่อนเจอกันเพื่อน
เออเจอกันโชคดีเพื่อน
โอเคโอเคไปเถอะไป
ไปคุณสกาย
เอ้ยเจ้าเลย
เออใกล้ถึงยังกับเพื่อน
ทำไมมันทางมันเปลี่ยวแปลกๆแล้วแปลกนะเจอบอยด้วย แล้ว
แปลก
ไม่ได้เจอยุยกับบอยนานมากเลย
อืมจริง
กี่เดือนแล้วล่ะมีแต่เราสองคนเนี่ยอยู่ด้วยกันไม่เบื่อกันบ้างเหรอคุณสกาย
อยู่หอเดียวกันก็ไม่เห็นแปลก
เฮ้ยเดี๋ยวนะคุณสกาย
เจอกันทุกวัน
มีสารด้วยวะเราต้องลงจากตรงนี้ใช่ไหม
ฮะ
เอ้า
น่าจะใช่
บอยตามมาทำไม กูก็ว่ากูก็คืนตังค์ไปหมดแล้วนะเพื่อน
อ่ะเอ้า กูก็มากูผ่านทางนี้เนี่ย GPS เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เอ้าเหมือนกันเลย
ดูดิ
เออเอา
อ้าว
ดูบ้านเลขที่ดิ
ที่เดียวกัน
อ้าว
มันเอ้ยเดี๋ยวนะลูกค้าบ้าไปเนี่ยสั่งของที่เดียวกันแปลกว่ะ
เออแล้วทำไม
อาจจะสั่งคนละอย่างก็ได้
ทางมันลึกจังวะ
เอองั้นไหนๆเราก็มาส่งด้วยกันละงั้นเข้าไปเลยดีกว่าปะ
จอดตรงนี้แหละเนาะ ไปไป
ไป ตามมา ทางไหนวะเอ้ยบอยกับยูนำเลยก็ได้ปะ นำเลย
นำไปเลย
เอาแล้วยูก็ทำด้วยเหรอ ทำฟูลเรนเจอร์เหมือนกันเหรอ
ทำไม่ได้ทำมาส่งเฉย
อ๋ อโอเค
บอยขับรถไม่เป็นเนาะ
เฮ้ยนี่ไง อ้าวเฮ้ยคุณเดี๋ยวหน้าคุณ
เฮ้ยเดี๋ยว เก้า
เสื้อก็คุ้น
อืมนะอ่าฮะอ่ะ
ไอ้ อะไรมันจะเป๊ะขนาดนั้นวะ
มันเป๊ะจังวะ
เฮ้ย
เดี๋ยวคำถามแรกพวกมึงใส่ชุดอะไรกัน
อ๋อกูทำงานใหม่ไงนี่มันโควิดเนาะเศรษฐกิจก็ไม่ดีอ่ะ
ใช
ก็เลย
อ๋
่
หางานเสริม
อ
ไม่มึงมาทำอะไร
แล้วพวกมึงมาทำกูมาส่งของ
อย่าบอกว่ามึงมาจะเอาส่งของเหมือนกันเหรอ
เออกูเขาสร้างเขาสั่งเครื่องเล่นมากูก็เลยขับมาส่ง
อ้าว
เดี๋ยวนะ
เขาสั่งซูชิกูมา
เออเขาก็สั่งอาหารของพวกกูมาเหมือนกัน
ใช่จำไม่ได้แล้วว่าสั่งอะไรมา
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวนะพูดถึงไอ้นี่ดวงดาวบอยมึงรู้จักองค์การอะไรไหมไอ้องค์การอะไรนะที่มันรู้จักกับอะไรว่ามนุษย์ต่างดาวอะองค์การอะไรนะ
โอ้โหโครงการซาร่าเหรอ
พาราเซตามอลอะไรสัตว์นั่นมันยาแก้ปวดบ้า โอ้
เออไปเถอะยุ้ยเราไปส่งของเถอะ
เข้าไป
เข้าไปเถอะ
ส่งของ
อ่าเอาไว้ก่อนเจ้าก่อนแล้วกันอ่า
เนี่ยใช่เลยเนี่ยที่นี่เลยเนี่ย
ศาลพระภูมิเยอะจังวะ โอ้
เออ
เอา
โหดู
เข้าไปเลยเหรอ
เดี๋ยวเข้าไปเลยเหรอ
เออกูเข้ามาเลย
ไอ้ก้าวมันอินดี้อ่ะมันเข้าเลยอ่ะ
งั้นเราเข้าไปเลยแล้วกันไปคลิปยังไม่จบนะครับก่อนจะรับชมคลิปนี้ต่อนะครับวันนี้เนี่ยพี่ดิมมีเว็บดีๆมาให้น้องๆเล่นนะครับผมนั่นก็คือเว็บ ATM-spin นั่นเองนะครับผมเป็นเว็บสุ่ม ID เกม Free Fire นั่นเองนะครับผมมาขั้นตอนแรกเราสมัครสมาชิกกันเลยนะครับผมสามารถสมัครด้วย Facebook ก็ได้นะครับแล้วทางเว็บเนี่ยมีสอนวิธีสมัครและเติมเงินด้วยนะครับผมแต่ผมเนี่ยสมัครไปเรียบร้อยแล้วสิงั้นเดี๋ยวผมขอเข้าสู่ระบบก่อนละกันนะครับผมมาแล้วครับทุกคนเว็บนี้นะครับมีสุ่มอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับผมอันแรกเลยนะครับก็คือสุ่ม ID ท่าปักธงนะครับผมอันที่2เนี่ยจะเป็นสุ่ม ID หมวก F นะครับผมและอันที่3จะเป็นสุ่มเพชรน่าสนนะครับและอย่างสุดท้ายนะครับสุด Exclusive เลยนั่นก็คือสุ่มคอมมือถือ Gaming Gear เฮ้ยโคตรเจ๋งอะทุกคนอย่างนี้ต้องเติมหน่อยละเราจะสามารถเติมเงินได้ทั้ง3ช่องทางเลยนะครับทุกคนดูด้วยนะครับว่าอันไหนเนี่ยเปิดการใช้งานบ้างนะครับก็ใครที่เติมเงินไม่เป็นเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับทางเว็บเนี่ยมีสอนอยู่แล้วครับผมนะอ่ะเรามาลองสุ่มสักหน่อยนะครับวันนี้เนี่ยพี่จะสุ่มท่าปักธงนะครับผมก็เราสามารถเพิ่มโอกาสนะครับเพื่อลุ้นรับของแรนะครับผมหรือไม่เพิ่มก็ได้นะครับก็ลุ้นอยู่ดีนะครับนะงั้นเรามาจัดกันเลยละกันนะครับนะมา เฮ้ยเฮ้ยเกือบได้เพชรบ้าเอ้ยมาอีกรอบแล้วกันนะครับนะไม่ยอมเว้ยมา เฮ้ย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  โอ้60เพชร มาอีกรอบมาอีกรอบครับทุกคนผมไม่ยอมนะครับมา เฮ้ยทุกคนความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นเฮ้ย ผมช็อกเลยเฮ้ย What ได้มาเฉยอ่ะโอเคครับผมพอเราสุ่มได้แล้วนะครับให้เราทักไปที่เพจนี้เลยนะครับผมเพจนี้มีชื่อว่า atm-spin.com เติมเกมสุ่มรางวัลนะครับโอเคส่งข้อความไปเลยนะครับ พี่ครับผมสุ่มได้ ID ท่าปักธงครับ อ่ะโอเคเรียบร้อยจากนั้นนะครับรอเขาตอบนะครับเห็นว่าเว็บนี้เนี่ยรับซื้อคืนด้วยนะถ้าเราไม่อยากเล่นนะครับทุกคนอ่ะตอบมาแล้วทุกคนงั้นโอเคเดี๋ยวเราลองไปดูในเกมกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงไปกันโลดนี่ทุกคนผมเข้ามาแล้วนะครับทุกคนเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วโอเคเดี๋ยวผมทำท่าให้ดูนะครับผมนี่เป็นไงโคตรเท่สุดตรงลำโพงวัดโคตรจ้าวครับทุกคนเป็นไงเป็นไงนะครับโอเคครับใครที่อยากมีแบบผมนะครับเว็บนะครับอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมนะครับทุกคนก็สามารถสุ่มได้เลยนะครับทุกคนเว็บนี้มีชื่อว่า atm-spin.com นั่นเองนะครับผมอยู่ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับเอาละเราไปดูคลิปของเรากันต่อได้เลยครับผมไปไหนๆก็ไหนๆละ
กูไหว้ศาลพระภูมิแล้วกูเออพวกมึงไหว้ยัง
เออ อย่ากดเล่นมานี่
จะไปเชื่ออะไรเรื่องศาลพระภูมิไม่มีจริงหรอกนะผีเผลอบ้าเปล่า
เออคือของมึง
งั้นเอาของมาไว้ไหนเดีย
ไปไว้ในนี้ก็ได้
มองไว้นี่ไหม
โต๊ะเขาก็ได้ไป
มองเนี่ย
มาส่งของครับ
โอ้
ไม่มีใครอยู่
ของครับ
ไม่มีใครอยู่ใช่ไหมเฮ้ย
เอาวางไว้ได้
วางไม่ได้
เฮ้ย
วางไว้ห้องครัวแล้วกัน
มันวางตรงนี้แล้วกันวางตรงพื้นแล้วกัน
ไหนๆก็ไหนๆละ <laughs> กิน
นะ
เอาเลยตามสบายซูชิวาง
เอาไอ้บ้า
เอาเลยเอ้ยจะไปกลัวอะไรล่ะบ้าหรือเปล่า
อ่างั้น
เธอไหมเธอกินไหม
มานั่งกินกันมาเร็วๆๆๆเดี๋ยวนะ
เธอกินไหม
มา
ไม่กินหรอ
กิน
อันนี้มาอยู่ไหน
แต่ไม่ต้อง
ยูไม่เอายูไม่เอายูไม่เอา
นั่งพื้นมานั่งพื้นนั่งพื้น
ทำไมอ่ะ เออกิ
ยู
นวางเละๆไปเลยเออบ้านเราเว้ยเออ
อ่า
จะไปกลัวอะไรล่ะบ้าเปล่า
โอ้ กินก็กินนะกินก็กิน
เอ้ยว่าแต่มึงไหว้ศาลยังไม่ต้องไหว้หรอกเนาะเฮ้ย
มีนมด้วยอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอก
แล้วก้าวไปไหน
ไป ไอ้ก้าวไปอยู่ชั้นบนมั้งเราไปอยู่ชั้นบนกันไหม โหห้องครัว
ไป
มีเบียร์ด้วย มีเบียร์
อ้าวรออะไรล่ะ
โอ้โหสบายแล้ว
คือ
จัดคุณสกายฝากหยิบหน่อยเดี๋ยวผมอาจ
เมีย
ในตู้เย็น
จะชงกาแฟอะไรอย่างงี้ให้โอ้โห
ไม่เห็นเมียไม่เห็นแป๊บนึง
เออยุยไม่อยู่เออรอบลืมไปรอบนี้ยุยเอ้ยยุยมายุยมาบอยยุยมา
กับข้าวตรงนี้ไม่มีมาบ้าง
ไม่
นึง
<laughs> กับข้าวกับข้าว
เอ้ยเจ้าเมียจ๋าสวัสดีครับ
เคลียร์กันเองนะ นั่นตีกันแล้วอ้าว
โอ้ย
เคลียร์กันเลยเฮ้ยคุณสกายไปดูข้างบนก็ได้ไป
เกิดอะไรขึ้น
เราไปดูอะไรข้างบนก่อนดีกว่า
ไป ดูนี่มา
ข้างบนมีอะไรมั่ง
เผื่อมีอะไรให้หยิบ
เก้ามีอะไร ห้องนี้คือห้องนอน
ไม่มีอะไรเลย ห้องนอน
เดี๋ยวนั้นมันเหมือนเป็นบ้านหลังใหม่ปะ
โอเค
<gasps> เฮ้ย
เอาละกัน
ตาฝาดแหละ
อะไรเหรอ
กูไม่เชื่อเรื่องผีหรอกเดี๋ยวบ้า
อะไรวะ
บ้าบอ
สงสัยเป็นหุ่น
โอ้
ไอ้ดี
มั้ง
ของดี
อยู่ไหนเนี่ย
มี อันนี้ด้วยมีคนหมักเบียร์ไว้ด้วยไม่ใช่หมักเบียร์หมักไวน์ มาไวน์เมา
ชั้นสองอย่างดี
ไหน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 
มีไวน์มีไวน์อันนี้ยุยไม่น่าจะว่าเพราะมันไม่ใช่เบียร์มันเป็นไวน์ใช่ไหมยุย
ก็เธอไม่ว่าใช่ปะ
ยุยไม่ว่าใช่ไหม
มันคือน้ำองุ่น
ใช่ไหมเธอ
มันก็เมาเหมือนกันนะ
ยุยไม่ว่าใช่ไหม
อ้าวไปแล้วอ้าวชิบหายแล้ว
เอา คุณสกายหยิบให้หน่อยหยิบให้หน่อยหยิบให้หน่อย
ได้ได้ได้
เออเอาสักเอามาประมาณกี่ตอนนี้มีคน5 ขวดไปเลยไปวันนี้
ห้าขวดเลยอะ
อ่ากูขอผ่านแล้วกัน
หมดแผงแล้วนะ
กูขอผ่านแล้วกัน
วันนี้ยาวๆอ้าวงอกันซะแล้วเฮ้ย
อืม
บอย เออไม่ได้เจอกันงานไปกินเบียร์ข้างล่างกันหน่อยไปเนาะเออ
ของมันหนึ่งนะเธอนะ
หยอกหยอกหยอกกินกาแฟกันเฉยๆกินกาแฟคุยชิวๆอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็กลับละ
กาแฟก็ได้เดี๋ยวเขาชงโกโก้ให้เดี๋ยวเขาชงโกโก้ให้มา
เคลียร์กันเองเด้อ
เออเดี๋ยวก็กลับแล้ว
เคลียร์กันเองเด้อ
ฮะ
ไป
ไป
เธอลงข้างล่างนะ
คนละขวด
อ่าเปล่าเปล่าเปล่าคิดไปเองคิดไปเอง
น้ำ เอ๊ะสมุด
อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นยุย
อ๋อเปล่าพี่
ฮะ ไม่มีอะไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรหรอก
เธออาบน้ำไหมเธออาบน้ำด้วยกันไหม
ไม่
เออ
อาบ
อาบ
โอ้โหแม่ง
เดี๋ยว มึงจะมาเข้าอะไรกันกี่คนเนี่ยบ้าปะเนี่ย
เรียราด เรียราดสุดๆไปเลย
ไปกินดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับกัน
ในห้องเก็บของ
เอาห้อง
ชงกาแฟชงกาแฟแชร์กระฟงแชร์กระฟง
กิน มา
เอาไปไปคนละขวดเอาหายไปไหนกันหมด
ห้องนอนก็มีใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเราค่อยไปนอนข้างบนก็ได้
อันนี้คนละขวด
ชิวไปไหนไม่ใช่บ้านมึงนะ
เออไม่เป็นไรก็ไม่มีคนอยู่อ่ะแล้วมันเหมือนอาจจะบั๊กก็ได้ใครจะไปรู้อ่ะเออคนสั่งอาจจะบั๊กก็ได้ ติดบั๊กเปล่าโลกนี้ติดบั๊กเปล่ากินตามสบายตามสบายเอ้ยเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนปวดฉี่ว่ะเดี๋ยวมา
ตามสบาย
เออไปฉี่แป๊บ
โอเค
ลา แหละ เฮ้ยเก้า คุณสกาย คุณสกายตื่น
กูตื่นตั้งนานแล้วนะ
นะ
ทำไมเรามาอยู่ที่เนี่ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวอ๋อจำได้แล้วแล้วทำไมเรามานอนบ้านเขาอ่ะ
มึงหวาน กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่รู้แต่ดูจากขวดแล้วก็น่าจะใช่
โหเรากินหนักอยู่นะเนี่ย โอ้โหเดี๋ยว ก้าวมึงทำเหรอเลือดอะไร
ก็เฮี้ยแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวแล้วประตูนี้มาจากไหนอะ อะไรอะ
ทำอะไรกัน
หึ
บอย
เมื่อกี้ทำอะไรกัน
ออกมาดูข้างนอกดิเกิดอะไรขึ้นน่ะพวกมึงแกล้งอะไรกูปะเนี่ย
อ๋อนอกอะไรวะ
เอายูมาดูดิ
อ๋อใครทำน้ำหกใส่เทอร์เมนแตกเหรอ
ไอ้เหี้ย
บ้าปะเนี่ย
โอ้โห
เลือด
เฮ้ยเลือด
เดี๋ยวแล้วนี่ประตูตอนแรกเราไม่เห็นไม่ใช่เหรอ มาได้ไงอ่ะ
เออ
เดี๋ยวขอไปดูก่อน
โอ้
ชิบหายละ
ติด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 
เฮ้ย อะไรวะ
เออ
อ่ะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะที่นี่มันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยว
โอ้ย
โอ้โห ภาพลวงตาปะเนี่ย
ทำไมมัน เละอย่างนี้วะเนี่ย
เออ
เฮ้ย
ก่อนหน้านี้ดูดีจังเลย
พวกมึงอาจจะฝันก็ได้พวกมึงอาจจะฝันก็ได้
ไม่ฝันมึงลองตบหน้ากูดิโอ้กูเจ็บ
เออ
อีกเยอะพี่สองปี
กูเจ็บ
จะฝันโอเค
แย่
แรงด้วย
กูเจ็บ
จะฝัน
ไอ้บอยเมื่อกี้ข้าวตียุย
อ้าวมัน
<laughs> เฮ้ยมันไม่ใช่เวลามาตีกันเดี๋ยว
เอาแยกแยกแยก แยก
นี่มันตอนแรกมันไม่ได้คิดเรื่องผีเลยนะเว้ยกูเริ่มคิดเลยเนี่ยชิบหายแล้วเอาไงดีวะ ยุย
แล้วมึงจะคิดทำไมล่ะ
อืม
ไม่กลัวผี ใช่ไหมยุยนำ
กูก็ไม่
นำเลย
โคตรงงเลยพี่
กลัวนะ
มึงโคตรสุภาพบุรุษเลยแม่ง
กูไม่กลัว กูไม่กลัว
เรา
เดี๋ยวไอ้ก้าวมึงถือไฟนั้นดิมึงไม่ถือไฟอะไรล่ะ
โอ้ย
แหวกคนเดียวเลยมึงบ้าปะเนี่ย
ก็มึงมี
ถือไฟนี่
ก็กูไปเจอมา
มึงถือไฟอันนี้ถืออันนี้
ไม่มี กูไม่มี
งั้นคนที่มีก็ถือไปคนที่ไม่มีมันคนที่มีก็ไอ้นี่ถือแค่นี้อะ
บอกให้ถืออันนี้
ไม่มีอะไรไม่มี
เจออะไรไหม
คนไม่มีก็เดินตาม
อะไรพี่ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร
อะไรวะ
ในห้องน้ำก็ไม่มีใช่ไหม
ห้องครัว
ไม่มีไม่มี
ไม่มีอ่ะ โอ้ห้องนี้ปกติดีฮะ
ติ
เหลือห้องสุดท้ายแล้ว
ห้อง
ดีเข้าไปเลย
ใช่โอเค
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห
โอเค
เฮ้ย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 ผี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 ขึ้นขึ้นขึ้นแอบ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 ไอ้เปิดประตูให้กูสิไอ้คุย
อุ้ย
ผีประตู
โอ้
เอานี่มากั้นเอามากั้นเอามากั้นมึงโอ้ยไม่ทันแล้วโอ้ยตายโอ้ย อ๋อโอ้ยโอ้ย เออกันไว้กันไว้ไอ้พุ่มชิบหายแล้ว ออกไปออกไป
ออกก่อนแล้วไม่รู้ไม่อยู่แล้ว ก้าวอยู่ด้วย
ห้องเบียร์ห้องเบียร์ห้องเบียร์เอามาขังเอามาขังเร็วๆขังเอามาขังเอามาขังสิทำมาได้สักอย่างสิพวกมึงโอ้ยโอ้ย เฮ้ยไอ้ยุยยุยอย่าเพิ่งออกมาข้างล่างชิบหายแล้วห้องนี้ปลอดภัยแน่นอน ปลอดภัยแน่นอน
หาย
อ่ะดีม
ไอ้เหี้ยกูจะออกไม่ได้เฮ้ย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  ชิบหายแล้ว
ลงไปข้างล่างเร็ว
อย่าตามมา
โอ้ยโคตรน่ากลัวเลย
โอ้ผีเปียกหมดแล้ว
โอ้ยจริงๆเดี๋ยวผีอะไรถือขวานผีอะไรถือขวดน้ำมึงไม่ใช่ผีมึงเป็นใคร
สวัสดีครับซีโอ
นั่นกูว่าแล้วเอาอีกแล้ว ไอ้บอย เอาอีกแล้วดูมัน
เอาอีกเหรอ
ดูมัน
พี่ดิมครับอันนี้พี่บอยคิดครับพี่บอยเป็นคนวางแผนครับผมไม่เกี่ยวครับ
ไอ้บอยมึงอีกแล้วเหรอ
กูอยู่กับมึงเนี่ย
ยุยก็มีส่วนร่วมคิดไอ้สกายมึงด้วยเหรอ
อยู่มีส่วนร่วมครับใช่ครับใช่ครับใช่
ดีเลยอ่ะพวกเราโดนบังคับอ่ะ
อ้าว
กูก็โดนกับมึง
พี่บอยกับยุยครับบังคับผมมาใช่ครับพี่บอยกับยุยบังคับมาครับ
เออเนี่ย
แล้วเดี๋ยว
เลยพี่ดิม
มึงคิดได้ยังไงเนี่ยคนเขาทำมาหากินเนี่ย เศรษฐกิจยิ่งไม่ดีอยู่เนี่ย
หลังดู
แต่พี่ก็กินของที่พวกเราสั่งนี่
ก็ใช่แต่พวกมึงโอ้โหทำได้ดีมากเลยเนี่ยกูเชื่อเลยว่าเป็นผีเนี่ย
คือก็เนี่ยคือผมแบบเช่ามาพี่แบบ
นี่พี่
เขาเรียกว่าระดับการแกล้งแบบ professional ระดับ
เออแล้ว
ทำเพื่อพี่นะทำเพื่อพี่
ทำได้ไงตอนแรกคือยังหนูอยู่เลยนะเว้ยทำไมมันอยู่ดีมัน
ก็เนี่ยเขาเรียกการแกล้งแบบ professional
ใช่ออมสินคนทำเลยครับพี่ ออมสินคนจัดการหมดเลย
ใช่เนี่ย
อ๋อนี่มากัน3คนเหรอ
ใช่ครับพี่ผมซอสออมสินครับ
เดี๋ยวนะ ไม่ได้เดี๋ยว
อะไรพี่
ออมสินได้โทรเดี๋ยวได้โทรหาพี่มาป่ะ
อืมเปล่า
แป๊บนึง
อะไรพี่
บอยมานี่ก่อน เดี๋ยวชิบหายแล้ว
อะไร
เอาคนไปอยู่ตรงนู้นก่อนไปอยู่ตรงนู้น
เดี๋ยว ออมสินโทรมาเชี่ยอะไรนี่ใครอ่ะแป๊บนึงขอรับสายก่อนแป๊บนึง
เดี๋ยวนะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลพี่ดีมพี่วินอยู่กับพี่ปะ
เออ
เออถามพี่วินหน่อยดิว่าไหนจะกลับเนี่ย
เดี๋ยวแล้วออมสินไม่ได้อยู่กับพี่เหรอออมสินไม่ได้แกล้งพี่เหรอ
เธออยู่กับใคร
แกล้งเลยไม่รู้เรื่อง
ชิบหายแล้ว ยุ้ยของจริงยุ้ยออกมา ชิบหายแล้วไปแอบก่อน
แอบไหนล่ะ
เก้าตรงนี้ปลอดภัยที่สุด โอ้ยถือมีดมาด้วยอันนี้ถือมีด กูไม่อยู่แล้วไปออกจากที่นี่ ไป
ชิบหายแล้วพี่ดิม
รอบนี้ผีโอ้โหมันวาร์ปได้นี่แหละมันไม่ใช่แกล้งแล้ว อันนี้ผีจริงยุ้ยไปเร็วๆยุ้ยเร็วๆอย่าช้าบอยเร็วๆเฮ้ยกูไม่เป็นเลยฟูเรนเจอร์ไอ้เฮ้ยกูไปแล้วยุ้ยไปบอยเร็วเร็ว
เลิกทำงานนี้เลิก
เลิกแล้วกูไม่เอาด้วยแล้วคุณสกายขึ้นมา
ไปขึ้นรถผีไม่ต้องขึ้น
<laughs> กูไปแล้วไอ้รถ ตามมาดิเฮ้ยตามมาเฮ้ยขับไม่ได้เฮ้ย ของเราเท่านั้นที่ทำให้ฉันนึกถึงและฉันยังคอยติดตามยังแอบส่องเฟซและไอจีทุกครั้งที่ความทรงจำมันแจ้งขึ้นมาทำเอาฉันเศร้าทุกทีโอ้ที่รักฉันอยู่ตรงนี้ยังไม่ไปไหนฉันแอบหวังให้เธอกลับมาจนฉันน้ำตาแทบไหลโทรศัพท์ของฉันยังตั้งรูปของเราสองคนแต่ตอนนี้เธอจากไปแล้วไม่มีใครให้ซุกซนยังจำได้ว่าเราคุยเรื่องอนาคตเป็นแผนผังฉันว่าฉันงงไปหมดแล้วว่าอันไหนความจริงอันไหนความฝันฉันดีใจจังเลยที่เราสองคนมารื้อฟื้นความหลังแต่พอฉันตื่นขึ้นมาก็ได้รู้ว่ามันเป็นแค่ ความฝัน